สวัสดีครับต้อม ฟิชออน นะครับผม วันนี้ไม่ได้มาทดสอบอะไรนะครับผมแต่จะมารีวิวอะไรบางอย่างนะครับผม เคยสงสัยไหมครับว่า ด้ามปืนสวยๆอย่างนี้นะครับผม ไอ้แถบสีอย่างนี้ เขาทำกันยังไงนะครับผม นี่นะครับ เพิ่มมิติให้กับด้ามปืนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มตัวนะครับ เขาใช้อะไรทำและทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีคำตอบนะครับผม ไปชมกันครับ เดี๋ยววัสดุที่ใช้นะครับผมก็มีแผ่นอะคริลิกนะครับ สีต่างๆตามที่เราชอบนะครับ อันนี้ผมจะใช้3สีนะครับวันนี้จะต่อเป็นลายธงชาตินะครับคือสี แดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมสีแดงผมใช้2มิลนะครับ สีขาว2มิลแล้วก็สีน้ำเงินเป็น4มิลนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหนาก็สลับกันนะครับ นี่ก็ใช้1มิลก็ได้ครับ สีน้ำเงินก็ใช้เป็น2มิล3มิลก็ได้ครับแล้วแต่นะครับแต่ผม ใช้ อันนี้2อันนี้เป็น3นะครับก็จะดูหนาหน่อยเดี๋ยวเหลืออีกด้านหนึ่งครับอันนี้ตัดไปแล้วนะครับเดี๋ยววิธีตัดจะทำให้ดูนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นน้ำยาประสานอะคริลิกนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้จะหาได้ตามร้านอุปกรณ์เลี่ยมพระนะครับผม ยี่ห้อไหนก็ได้ครับเพราะว่ามันจะมีสองแบบนะครับเป็นแบบไร้คราบกับธรรมดาใช้แบบธรรมดาก็ได้ครับขวดนึงประมาณ80 บาทครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ถ้าขวดเล็กก็ประมาณ 40-50 บาทนะครับ ขวดอันนี้ไม่ใช่กาวร้อนนะครับเป็นขวดเปล่าผมเอามาเติมน้ำยานี้นะครับเติมเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าไม่มีขวดกาวร้อนก็ใช้สลิงฉีดยานะครับแต่ต้องเป็นสลิงแก้วนะครับ อย่าใช้สลิงพลาสติกนะครับเพราะว่าน้ำยามันจะติดนะครับ ต้องใช้สลิงแก้วนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นพู่กันก็ได้ครับแต่ผมใช้หลอดกาวร้อนเก่านะครับ ก็ คัตเตอร์นะครับเอาไว้ตัดอะคริลิก ดินสอ ไม้ฟุตเหล็กครับแบบไหนก็ได้นะครับยาวๆหน่อยอันนี้ผมหาได้แค่นี้นะครับเอาแบบบ้านๆครับ เดี๋ยวไปดูวิธีตัดกันนะครับ ก่อนตัดนะครับเราก็ต้อง mark จุดก่อนนะครับ อันนี้ผมจะเผื่อไว้หน่อยนะครับประมาณ5เซนครับ5เซนหรือ 4.5 แล้วแต่ความหนาพันท้ายนะครับ นี่ฝั่งนี้ผมก็ mark ไว้นะครับ ได้จุด mark แล้วเราก็ ใช้คัตเตอร์กรีดเลยนะครับ ใบคัตเตอร์นี้พยายามตัดให้เป็น หัวตัดอย่างนี้นะครับผมใช้คีมก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคัตเตอร์เข้ามาปลายแหลมนะครับใช้คีมตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับ ภาพมันไม่ชัดครับวันนี้ฟ้าครึ้ม ได้ละ หักอย่างนี้นะครับก็จะได้หัวตัดอย่างนี้นะครับ จะกรีดเข้าดีกว่าปลายแหลมๆนะครับ เมื่อกี้เลื่อนนะครับพยายามอย่าให้เลื่อนนะครับ กรีดหลายๆทีก็ได้นะครับผม ตัวนี้อะคริลิก 2 มิล กรีดได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว4 มิลอาจต้องใช้เลื่อยฉลุนะครับ ต้องใช้เลื่อยฉลุนะครับหรือไม่งั้นก็ต้องกรีด2ด้านนะครับ กรีดสัก 4-5 ทีก็พอนะครับ นี่นะครับพอได้เส้นแล้วครับ วางให้เสมอกับขอบนี้นะครับ ขอบโต๊ะหรือขอบอะไรเรียบๆนะครับแนวที่เรากรีดนะครับ ให้เสมอนะครับ ผมให้ดูขอบด้านล่างนี้นะครับอันนี้ผมใช้ขอบ โต๊ะนะครับนี่นะครับ ให้ตรงกับรอยที่เรากรีดหาอะไรตรงๆทับอย่างนี้นะครับอันนี้ผมใช้อลูมิเนียมปีกทับนะครับ แล้วก็หักเลยนะเอาตัวนี้ทับไว้นะครับ นี่นะครับก็จะได้แล้วนะครับผม ถ้าอะคริลิกไม่หนานี่จะหักได้นะครับ2 มิลนี่หักได้นะครับถ้า1 มิลนี่ยิ่งง่ายครับ แต่ว่าถ้าเป็นหนาๆก็ พยายามกรีด2ด้านลึกๆนะครับ กรีด2ด้านลึกๆหรือไม่งั้นก็ใช้เลื่อยครับ เพราะว่าถ้าบางทีมือใหม่หัดทำอาจจะ หักไม่ตรงอาจจะเสียของครับก็เอาชัวร์ๆครับถ้ามีเลื่อยฉลุก็ใช้เลื่อยฉลุได้นะครับ สำหรับน้าๆที่ยัง ไม่ถนัดเรื่องการหักนี้นะครับแนะนำให้กรีด2ด้านให้ตรงกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ กรีดให้ตรงกันนะครับแล้วค่อยหักนะครับ มันจะวิ่ง เป็นเส้นตรงนะครับผมแต่กรีดให้ลึกนะครับกรีดหลายๆรอบไปเลยนะครับใช้คัตเตอร์ สำหรับอะคริลิกไม่เกิน2 มิลนะครับถ้าหนากว่านี้ให้ใช้เลื่อยนะครับ นี่หาอะไรตรงๆทาบจะช่วยได้นะครับ นี่นะครับถ้ากรีดสองด้านหักปุ๊บก็จะหลุดออกนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการประกอบกันครับ ครับทีนี้เราก็ตัดได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็ต้องไปวัดดูแนวพันท้ายเรานะครับ ว่าจะเอากว้างเอายาวขนาดไหน อันนี้ผมตัดไว้แล้วเป็นชิ้นแล้วครับ ผมจะเรียงเป็นลายธงชาติ พอเรียงมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ยังไม่ได้ประสานน้ำยานะครับ เราต้องใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ประสาน เดี๋ยวไปดูวิธีกันครับ ครับทีนี้เราก็จะมาเดินน้ำยานะครับ ให้มันติดกันนะครับผม เดี๋ยวจะทำเป็นลายธงชาติเนาะ เราเอาสองสีนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาขาวกับ น้ำเงินแปะกันก่อนนะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้าจะเป็นธงชาตินะครับ บางคนจำสีธงชาติตัวเองไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าใครว่าตัวเองนะฮะ <laughs> ธงชาติไทยสีอะไรต้องเปิด Google แกะกระดาษก่อนนะครับผม แกะเฉพาะด้านที่เราจะติดก่อนนะครับ ด้านไหนยังไม่ติดอย่าเพิ่งไปแกะนะครับ เดี๋ยวเลอะนะครับ อะคริลิก บางรุ่นก็แกะกระดาษง่ายนะครับ แกะด้านที่เราจะติดก่อนนะฮะ อันนี้ ถ้าเป็นอะคริลิกรุ่นหนาๆนี่จะแกะยากหน่อยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ติดอะคริลิกนี่ไม่ใช่อย่าใช้น้ำอย่าใช้กาวร้อนนะครับ มันจะเลอะมือนะครับ ใช้น้ำยาประสานอะคริลิกนะครับ ตอนนี้ไม่ติดมือนะครับ โดนมือโดนอะไรไม่ติดนะครับ ติดเฉพาะอะคริลิกนะครับ บางคนอาจจะใช้กาวร้อนก็ ผมว่ามันก็ต้องระวังนะครับ กาวร้อนนี่ติด อะไรไม่ค่อยอยู่ครับ แต่ถ้าโดนมือนี่อยู่ดีๆนะฮะแกะเสร็จแล้วครับ ยากหน่อยครับ อีกด้านนึงอย่าเพิ่งแกะนะครับ กัดเลยนะครับ สีขาว อันนี้จะง่ายหน่อย ถ้าเป็นใสๆจะง่ายหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้น้ำยา ประสานอะคริลิกนะครับ ไม่ใช่กาวร้อนนะครับ ใส่เลยครับ เราจะใส่แต่ตรงกลางก็ได้นะครับ จริงๆไม่ต้องใส่เยอะนะครับ น้ำยาเขาจะวิ่งหากันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับด้านนี้ประกบเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวน้ำยาเขาวิ่งก็หากันเองครับ ไม่เลอะมือด้วยนะครับ นี่โดนมือไม่เป็นไรนะครับ เย็นๆเฉยๆก็ใช้ปากกาหนีบไว้เลยนะครับ นี่สูตรบ้านๆนะครับ ถ้าน้าไม่มีปากกาตัวนี้นะครับผมใช้กิ๊บนะครับ กิ๊บหนีบกระดาษตัวใหญ่ๆก็ได้นะครับ หนีบรอบๆนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ปากกาหนีบชิ้นงานที่ช็อปนี่ทำนะครับ โอเคนะครับ ทิ้งไว้สัก1 นาทีก็ได้ครับ แห้งไวครับตัวนี้ ผ่านไป1นาทีนะครับปล่อยแห้งแล้วทีนี้ประกบสีแดงเนาะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม แกะกระดาษออกก่อนนะครับ ฟ้าบ ตัวนี้ลอกง่ายหน่อย สีแดงนะครับ ปึ๊บ ใส่น้ำยาประสานอะคริลิกครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ แสงสะท้อน ผมมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยว อันนี้มันบีบไม่ค่อยออกมันเป็นหลอดเก่า ถ้าเป็นหลอดใหม่มันจะ ง่ายกว่านี้นะครับ หยดหน่อยอันนี้ผมมองไม่เห็นเลยบีบเยอะหน่อยนะครับจริงใช้ไม่เยอะนะครับน้ำยาเขาจะวิ่งหากันเอง ชึบ ติดแล้วครับ ความแน่น หนีบไว้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่มีปากกาหนีบชิ้นงานก็ กิ๊บหนีบกระดาษตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้หนีบรอบตามมุมนี้นะครับ ทิ้งไว้เหมือนเดิมครับ1นาที เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะได้เป็นลายธงชาติไทยแล้วนะครับ นี่นะครับ เวลาไปประกอบนะครับ นี่ท้ายปืนก่อน เก็บงานละเอียดนะครับ เราก็ไปแปะไว้อย่างนี้นะครับ แปะ ส่วนการแปะอะคริลิก ตรงนี้กับไม้ครับใช้กาวร้อนนะครับตอนนี้ตอนยังไม่ใช้นี่อย่าเพิ่งแกะกระดาษด้านนี้ออกนะครับ เวลาเราเก็บ ชิ้นงานนี้ไว้จะได้ไม่เปื้อนนะครับ เวลาจะใช้ค่อยแกะกระดาษด้านนี้ออกนะครับเหลือด้านนี้ไว้นะครับ แปะเข้าไปแล้วตรงนี้ใช้กาวร้อนนะครับ ส่วนไม้กับอะคริลิกค่อยใช้กาวร้อนนะครับแปะเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็เสริมด้วยท้ายไม้ออกมานะครับ ก็ถ้าแปะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็สีแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ พอแปะอะคริลิกเข้าไปปุ๊บแล้วก็หา ไม้มาใส่หรือจะเป็นยางก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเราแปะตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็น ลายธงชาติประมาณอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ ผมใส่อีกคนละสีนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนนะครับ โอเคนะครับ ง่ายๆนะครับผม ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับใครที่อยากลองทำพันท้ายเองนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ